เฟิร์นถ้ายังไม่กลับนะคะ เพื่อที่จะได้มาขอบคุณ คุณผู้ชมพร้อมกันนะคะ แล้วก็ เราถ่ายรูปได้แป๊บหนึ่งเนาะก่อนที่ขอ จะปิดนะคะ
น่าจะเหลืออยู่แค่นี้นะ
ค่ะนะคะเหลืออยู่แค่นี้
เอไปแล้ว
ค่ะนั้นก็ต้อง
ไอเราไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวรอแท็กซี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ขอบคุณนะ เอาเลย พบกันนะครับวันที่ 14 นะฮะอย่าลืมนะครับก็มีเพลงสนุกสนุกให้ดูกันเยอะเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพแล้วพบกันวันที่ 14 อย่าลืมนะครับ วันที่ 14
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นักดนตรีนะคะลูกทุ่งบางใหญ่และก็กอไผ่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะวันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์หน้าเราเจอกัน
อย่าลืมนะครับแฟนๆนะฮะรุ่นเราคราวเดียวกันแล้วไปเจอกันนะครับจองที่ไปเลยนะฮะเพราะอายุเราพวกเราก็ยังน้อยนะครับไปดูกันนะฮะ เหลือน้อยมากเอาแค่100ก็พอแล้ว อยู่ให้ถึง100 ปีก็ใช้ได้100 ปีสบายๆ
ที่มาเพราะงาน